เทนนิสไมอามี่โอเพนนะครับที่สหรัฐนั้นเซเรนาวิลเลียมต้องบอกว่าเป็นทั้งมือหนึ่งของโลกแล้วก็มือหนึ่งของรายการนี้ตกรอบซะแล้วนะฮะวันนี้ติดตามรายละเอียดจากคุณพีรวิทย์ครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สวัสดีครับ รับชมข่าวกีฬาเที่ยงนี้กับผมพิรวิทย์อนันตศิรรัตน์นะครับไปเริ่มกันที่การแข่งขันเทนนิสรายการไมอามี่โอเพ่นซึ่งต้องบอกว่ามีการพลิกล็อกกันน่าดูเลยนะครับเมื่อเซเรนาวิลเลียมส์แล้วก็ยอดนักหวดอย่างแอนดี้เมเร่พลาดท่าตกรอบทั้งคู่ครับ เทนนิส ATP ทัวร์และ WTA ทัวร์มาสเตอร์ซีรีส์ 1000 นะครับรายการไมอามี่โอเพ่นที่สหรัฐอเมริกาประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 16 คนสุดท้ายครับเซเรนาวิลเลียมส์มือหนึ่งของรายการจากสหรัฐอเมริกาพลาดท่าพ่ายให้กับสเวตลาน่าคุดเนโซวามือ 15 ของรายการจากรัสเซียไป 2-1 เซตนะครับ 7-6 ไทเบรก 7-3 1-6 และ 2-6 นะครับตกรอบไปแบบพลิกความคาดหมายขณะที่คุเนโซวานะครับผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายได้สำเร็จนะครับเซเรนาให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันบอกว่าเธอตีเสียเองบ่อยครั้งนะครับคุเนโซวานะครับไปพบกับเอคาเทริน่ามาคาโรวามือ 30 ของรายการเพื่อนร่วมชาติที่หวดเอาชนะเอลิน่าสวิตโตลีน่ามือ 12 ของรายการจากยูเครนไปได้ 2 เซตรวด 6-1 และ 6-4 นะครับอีกคู่เมดิสันคีสมือ 22 ของรายการจากสหรัฐหวดเอาชนะอิริน่าคาเมเรียเบกูจากโรมาเนีย 2 เซตรวดนะครับ 6-3 และ 6-1 ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายไปพบกับผู้ชนะระหว่างแองเจลิกเคเบอร์จากเยอรมนีกับทิเบียบาโบสมือ 49 ของโลกจากฮังการีนะครับ ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 8 คนสุดท้ายวิกตอเรียอาซาเรนกาจากเบลารุสหวดเอาชนะกาบินมูกูรูซาจากสเปนไปได้ 2 เซตรวด 7-6 ไทเบรก 8-6 และ 7-6 ไทเบรก 7-4 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับโจฮันนาคอนต้ามือ 23 ของรายการจากสหราชอาณาจักรครับ ไปดูประเภทชายเดี่ยวรอบ 3 กันบ้างนะครับกริกอร์ดิมิตรอฟมือ 26 ของรายการจากบัลแกเรียหวดเอาชนะแอนดี้เมอร์รี่มือ 2 ของรายการจากสหราชอาณาจักรที่ตีเสียถึง 55 ครั้งนะครับก็ชนะไปได้ 2-1 เซต 7-6 ไทเบรก 1-7 6-4 และ 6-3 ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายได้สำเร็จนะครับโดยจะไปพบกับกาเอลมงฟิลส์มือ 16 ของรายการจากฝรั่งเศสที่หวดเอาชนะปาโบลคูเอบาสมือ 23 ของรายการจากอุรุกวัยไปได้ 2 เซตรวด 6-3 และ 6-4 ครับ อีกคู่นะครับนิกคีจิออสมือ 24 ของรายการจากออสเตรเลียนะครับหวดเอาชนะทีมสมิเช็กจากสหรัฐ 2 เซตรวดนะครับสกอร์ 6-4 ทั้ง 2 เซตผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายไปพบกับอันเดรคุเนซอฟมือ 51 ของโลกจากรัสเซียต่อไปนะครับ ส่วนฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติคืนนี้มีหลายคู่ที่น่าสนใจและก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์ทั้งนั้นนะครับอย่างคู่นี้นะครับทีมตราไก่ฝรั่งเศสเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมหมีขาวรัสเซียในศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติคืนนี้นะครับเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยทีมตราไก่ฝรั่งเศสเจ้าภาพยูโร 2016 เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมหมีขาวรัสเซียนะครับโดยความพร้อมล่าสุดของทีมเจ้าบ้านแดนกลางปอป็อกบาน่าจะได้พักนะครับแล้วให้โอกาสลัสนาเดียร่าลงมาทำเกมแทนขณะที่แนวรุกเป็นอันเดรปีแอร์ซิยักนะครับมีอองโตนี่มาร์ซิยาลและก็ดิมิทรีปาเย่จะเล่นประสานงานกันนะครับป็อกบาคนนี้นะครับคงจะได้พักในค่ำคืนนี้ด้านทีมเยือนรัสเซียคาดว่าเดนิสกลูชาคอฟจะคุมเกมแดนกลางร่วมกับดิมิทรีทาราซอฟนะครับส่วนแนวรุกมีโอเล็กซาตอฟมีอเล็กซานเดอร์เซมิดอฟโอเล็กอีวานอฟและก็อาเตมดุสบาจะเป็นกำลังหลักนะครับส่วนโปรแกรมคู่อื่นคืนนี้ที่น่าสนใจนะครับ2 นาฬิกาทีมสิงโตคำรามอังกฤษจะเปิดสนามเวมบลีย์รับการมาเยือนของทีมอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์อีกคู่นะครับเวลา 1:45 น.อินซีเล็กเยอรมนีจะเปิดอาริอันส์อารีนารับการมาเยือนของขุนพลอัสซูรี่อิตาลีนะครับ มาที่ความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาไทยกันบ้างนะครับประธานอำนวยการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าโอกาสเข้ารอบโอลิมปิกเกม
ในขณะนี้เนี่ยนะครับทีมหญิงเนี่ยนะฮะ
2016 ของทีมวอลเลย์บอลชายหาดหญิงไทยนั้นตอนนี้ยังไม่แน่นอนนะครับ
ก็คือ เราต้อง
หลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2016 นะครับที่ชายหาดแมนลี่ซิดนีย์ออสเตรเลียรอบชิงอันดับที่ 3 นะครับที่ A กับส้มวรพัฒน์สรดารงค์และก็ธนรัฐาอุดมชวีแพ้มิกิอิชิอิกับมุราคามิเมกุมิจากญี่ปุ่น 1-2 เซตนะครับทำให้คู่นักตบจากไทยจบเพียงอันดับ 4 เรือโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐประธานอำนวยการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าโอกาสของทีมวอลเลย์บอลชายหาดไทยที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแข่งขันโอลิมปิกเกมที่บราซิลนั้นต้องคอยการแข่งขันรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียในเดือนมิถุนายนนี้ก่อนนะครับซึ่งที่ออสเตรเลียจะเป็นการแข่งขันแบบประเทศต่อประเทศด้วยนะครับ
มิถุนายน นะครับ ก็โอกาสเนี่ยนะฮะ การแข่งตรงนั้นเนี่ยเป็นการแข่ง ประเทศต่อประเทศคือประเทศนึงเนี่ยลง2ทีม แล้วก็เล่นมือหนึ่งมือสองเนี่ยนะครับ โอกาสเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ทีมบางทีมนะครับอย่างออสเตรเลียเนี่ย เขาอาจจะ qualify ทีมที่ดีที่สุดเนี่ย อาจจะ qualify โดยโควต้าของWorld Tour นะครับ แล้วก็เรามาเจอกับทีม2เขาเนี่ยนะครับ ก็โอกาสเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยขณะนี้ญี่ปุ่นเองก็ยังไม่ qualify นะครับจีนเนี่ยก็อาจจะ qualify ทีมแรกเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นโอกาสเนี่ยผมว่าก็ยัง 50-50
ส่วนโอกาสของทีมวอลเลย์บอลหญิงในร่มหญิงนะครับในการ qualify โอลิมปิกเกมนั้นไทยต้องเข้าร่วมแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกเกมที่ประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 พฤษภาคมนี้ซึ่งมีทีมเข้าร่วมแข่งขันประกอบด้วยไทยมีอิตาลีเนเธอร์แลนด์โดมินิกันเปรูเกาหลีใต้คาซัคสถานและก็ญี่ปุ่นเจ้าภาพนะครับโดยไทยต้องชนะให้ได้ 4 นัดเพื่อการันตีการเข้ารอบ 1 ใน 4 ทีมครับ ส่วนสมาคมแข่งขันเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเตรียมจัดการแข่งขันเรือใบรายการหัวหินรีกัตต้า 2016 กลางเดือนหน้านะครับ พลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชนายกสมาคมแข่งขันเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีแห่งการแล่นใบข้ามอ่าวไทยเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2509 นะครับและก็การแข่งขันเรือใบรายการหัวหินริกาต้า 2016 กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 19 เมษายนนี้เริ่มเวลา 5 นาฬิกานะครับโดยจะแล่นเรือใบข้ามอ่าวไทยจากชายหาดด้านหน้าโรงแรมรีเจนต์ชะอำจังหวัดเพชรบุรีไปยังหาดเตยงามอ่าวนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับส่วนการแข่งขันเรือใบรายการหัวหินริกาต้า 2016 จะมีพิธีเปิดในวันที่ 21 เมษายนนี้เวลา 17 นาฬิกาครับ ก็ติดตามกันได้นะครับกลางเดือนหน้า ส่วนนางนฤมลศิริวัฒน์นายกสมาคมกีฬาเน็ตบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2559 ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยโดยมีการแถลงผลการดำเนินงานตลอดปีที่ผ่านมาและเตรียมจัดการแข่งขันเน็ตบอลชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งปีนี้สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 พฤษภาคมนี้นะครับแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 รุ่นก็คือรุ่น 15 ปี 18 ปี และรุ่นประชาชนทั่วไปส่วนการแข่งขันเน็ตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2016 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคม ถึง 7 สิงหาคมที่อาคารจันทนายิ่งยงสนามกีฬาแห่งชาติล่าสุดครับมีอยู่ 7 ประเทศตอบรับเข้าร่วมแข่งขันแน่นอนแล้วนะครับประกอบด้วยฮ่องกง ญี่ปุ่น มาลดีฟ มาเลเซีย ไต้หวัน ศรีลังกา และก็สิงคโปร์ครับ ด้านพลตรีธนนท์แสงนาคอุปนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยเป็นประธานแถลงข่าวจัดการแข่งขันว่ายน้ำชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2559 Speedo Thailand Age Group Championship 2016 ครับเพื่อเป็นการจัดอันดับของนักว่ายน้ำแต่ละรุ่นแต่ละประเภทด้วยนะครับและเป็นการคัดเลือกนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันศึกว่ายน้ำเยาวชนชิงแชมป์อาเซียน CH Group ครั้งที่ 40 ที่ประเทศเมียนมานะครับและก็การแข่งขันโอลิมปิกเกม 2016 ที่ประเทศบราซิลและว่ายน้ำชิงแชมป์เอเชีย 2016 ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยการแข่งขันว่ายน้ำนี้นะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-5 เมษายนที่ศูนย์กีฬาทางน้ำมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับ มาที่กอล์ฟระดับอุดมศึกษารายการ University Golf Championship 2016 ชิงถ้วยเกียรติยศและทุนการศึกษากว่า 300,000 บาทนะครับเตรียมจัดการแข่งขัน 3 รอบ 3 สนาม โดยสนามแรกเริ่มในเดือนเมษายนที่สนามกอล์ฟกรุงกวี และสนามที่ 2 สนามกอล์ฟไทยคันทรีคลับและสนามสุดท้ายชิงชนะเลิศที่สนามกอล์ฟอัลไพน์นะครับตอนนี้มีทีมกอล์ฟจาก 5 สถาบันร่วมแข่งขัน ได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และก็มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ หมดเวลาของข่าวกีฬาเที่ยงนี้แล้วครับ ผมพิรวิทย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ส่งท้ายข่าวภาคเที่ยงวันนี้นะคะ ด้วยการโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยของนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ในระหว่างที่ชมการเรียนการสอนศิลปะมวยไทยที่ทำเนียบค่ะ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงาน การศึกษาสร้างชาติตลาดคลองผดุงนั่นเองนะคะ ก็ไปดูลีลาของท่านกัน
การส่วนนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ